สวัสดีอีกรอบชาว Socialcam คือว่าเมื่อกี้คุยเรื่องครีมไปแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นคือว่าเอ่อคุยเรื่องครีมไปแล้วเขาโอเคเขาตกลง ทำให้แต่ว่า ติดอยู่ที่ว่าเรื่องอย.นะคะ คือตอนนี้ลุ้นเรื่องอย.โอเคเรื่องเขาทำให้ผ่านไปแล้วจะทำมาสองเซตคือสำหรับฝ้ากระแล้วก็สิวนะคะ ดีใจแต่ว่า กุ้มเรื่องอย.ครับ ถ้าอย.ถ้าขออย.คือขออย.น่ะก็มันขอได้แต่ว่า มันจะมีปัญหาเรื่องคนขอให้อะเดเออ พี่เขาคิดอยู่ว่าเขาจะขอให้ได้ไหมคือแบบว่าเขาไม่อยากขอในนามของเขาแต่เขาอยากขอในนามของเราแบบเนี้ย โอ้ยอะไรก็ไม่รู้หรอก ขอให้อย.ผ่านที จะได้หน้าขาวใสกันทุกคนแบบเนี้ยเห็นไหมจุดด่างดำเขาก็หายแล้ว นั่นแหละ ถ้าทำได้ก็ บูม บูมกับหน้าขาวใสกันทุกคนแน่นอนค่ะ คิดอยู่คือแบบว่า ถ้าไม่ขออย.ใช่ไหม คือแก้วก็อยากให้แก้วอยากให้แบบ ทำแบรนด์เนี่ยมันสามารถวางขายหน้าร้านได้ให้ลูกค้าเชื่อใจ ว่าโอเคของเรามีอย.นะนู่นนั่นใช่ไหมเพราะมันเป็นครีมที่ปลอดภัย เราไม่ใช่แบบว่าครีมอะไรก็ได้ขอไปเถอะอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไง โอ้ยกูละกุ้มใจ อยากขายนี่มันก็ยุ่งยากจริงๆเลย คือแบบโอ้ยเขาเครียดมากเลยตอนนี้เรื่องครีมหน้าเนี่ยคือแบบว่าที่แก้วใช้วันนี้คือเป็นเซตฝ้ากระนะคะทำให้หน้าขาวใสเนาะ สำหรับเซตสิวก็อีกเซตหนึ่ง ก็ถ้าลงตัวนี้ก็หลายแสนอยู่เหมือนกันเนาะถ้าทำครีมหน้า ก็ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจคือ แต่ที่ทำเนี่ยเพราะว่าเออตัวเองใช้เองแล้วแบบ ก็หน้าเป็นอย่างเงี้ยลูกค้าบอกพี่แก้วใช้อะไรหน้าขาวใสก็คืออยากเอามาขายเพราะว่ามันเลิศจริงๆเออมันดีจริงๆเนาะ ก็โอ้ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรละเดี๋ยวรอฟังคำตอบเรื่องอย.อีกทีแล้วจะมาแจ้งอีกทีว่าได้ขายไหมถ้าเกิดว่า ขอย.ไม่ได้ใช่ไหม คือไม่ไม่ใช่ขอไม่ได้นะตัวครีมมันผ่านอยู่แล้วแต่ว่า คนขออ่ะเขาจะขอให้แก้วหรือเปล่าแค่นั้นเอง เออแล้วก็ ถ้าเกิดว่าขอไม่ได้แล้วอยากขายใช่ไหมมีเขาบอกว่าก็ขายได้แต่ว่าเราไม่มีอย.ไง คือแบบไม่มีอย.แต่ตัวครีมมันผ่านปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนไม่มีอะไรเนาะ แต่เราคือแบบอยากให้มีอย.อย.เรียบร้อยอะเนาะ เครียดว่ะ เอาไงดีวะกู ถ้าอะขอไม่ได้ไม่ขายจบใช้เองคนเดียวนี่แหละกู และบ๊ายบาย